เมื่อเรานำไปใช้กับต้นกำเนิดของชีวิต และการก่อตัวแบบสุ่มของชีวโมเลกุลขนาดใหญ่ ทฤษฎีความน่าจะเป็นได้เสนอว่าข้อจำกัดของความบังเอิญในฐานะตัวแทนที่สรรสร้างบนโลกช่วงตอนต้น ยกตัวอย่างเช่น อัตราต่อโปรตีนตัวเดียวที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเฉพาะ ไปสู่ปฏิกิริยาเคมีที่มืดบอด เป้าหมายของเราคือ โมเลกุลที่เล็กกว่าโมเลกุลตามค่าเฉลี่ยที่สร้างขึ้นจากกรดอะมิโน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัว โดยแต่ละตัวจะจัดเรียงกันเพื่อให้แน่ใจว่าจะเกิดสายโซ่โปรตีนที่พับตัวใช้งานได้ นักวิจัยได้คำนวณความน่าจะเป็นของความสำเร็จออกมาว่า ในโลกยุคดึกดำบรรพ์นั้น โอกาสของความเป็นไปได้ที่จะสำเร็จ คือโอกาส หนึ่งในสิบ ยกกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ นั่นหมายความว่าจะเกิดหนึ่งการจัดเรียงของสายโซ่โปรตีนอย่างถูกต้อง ในทุกๆหนึ่งร้อยล้าน ล้าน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  ที่เป็นความพยายามที่ล้มเหลว แต่ถึงแม้จะมีโอกาสความไม่น่าจะเป็นไปได้มหาศาลขนาดนี้ นักทฤษฎีบางคนก็แย้งว่า หากว่าให้เวลาที่มากพอ อะไรๆก็อาจจะเป็นไปได้ โอเค เรามาทดสอบความถูกต้องของความเห็นนี้กัน เราจะเริ่มต้นด้วยการสร้างสภาพแวดล้อมสำหรับการวิวัฒนาการทางเคมี ลองคิดว่าโลกนั้นจะให้โอกาสกับทุกๆความบังเอิญที่เหมาะสมที่จะทำให้สำเร็จได้ อย่างแรกเลย เราให้มหาสมุทรที่เต็มไปด้วยกรดอะมิโน นั่นหมายความว่ามีอะตอมทั้งหมดบนโลกรวมทั้งจัดเตรียมคาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ไฮโดรเจน และซัลเฟอร์ ให้มีอยู่ในรูปแบบชุดสมบูรณ์จำนวน สิบ ยกกำลัง สี่สิบเอ็ด จากกรดอะมิโน ยี่สิบ ประเภท ที่ใช้ในการสร้างโปรตีน จากนั้นเราจะเปลี่ยนกฎของธรรมชาติ เพื่อปกป้องหน่วยพื้นฐานเหล่านี้จากรังสีทำลายล้างของแสงอัลตราไวโอเลตและจากการปนเปื้อนของสารเคมี ในซุปดึกดำบรรพ์ที่ไร้ชีวิต คราวนี้เรามาทำให้สารเคมีสลายตัวและดูว่าเกิดอะไรขึ้น กรดอะมิโนเริ่มจับพันธะเข้าประสานกันอย่างรุนแรงในการทดลองของเรา โดยสายโซ่ทั้งหมดของ หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วย จับกันเองภายในเพียงหนึ่งวินาที เนื่องจากกรดอะมิโน ยี่สิบ ประเภททั้งหมดที่มีอยู่นั้น ไซส์ส่วนใหญ่ทั้งหมดจะมีเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือโอกาส หนึ่งในยี่สิบ ที่โมเลกุลนั้นจะเรียงกันในสายโซ่ได้อย่างถูกต้อง ถ้าการจัดลำดับของกรดอะมิโนนั้นไม่ถูกต้อง สายโซ่จะถูกทำลายลงทันที และการประกอบใหม่จะเริ่มต้นอีกครั้ง ตลอดทั้งจักรวาล หกพัน ล้านล้าน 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 ความพยายาม ที่จะเกิดขึ้นใหม่ทุกนาที ซึ่งหมายความว่าใน สี่พันหกร้อย ล้านปี อายุที่เก่าแก่ที่สุดของโลกโดยประมาณ จำนวนสายโซ่ที่ไม่พับตัว จะเกิน สิบ ยกกำลัง ห้าสิบแปด ถือว่าเป็นจำนวนที่น่าตกใจแล้ว แต่ยังไม่มีอะไรที่ใกล้เคียงกับตัวเลข สิบ ยกกำลัง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เลย ในการพยายามที่จำเป็นโดยเฉลี่ย ในการจะสร้างโปรตีนจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรดอะมิโนโดยความบังเอิญ ดังนั้นหากเคมีที่ไร้ทิศทางไม่สามารถสร้างโมเลกุลที่เราปรารถนาได้ตลอดประวัติศาสตร์ของโลก เวลาเท่าไหร่กันล่ะที่จะเพียงพอต่อความต้องการ ในการที่จะหาคำตอบนี้เรามาออกเดินทางกัน เราจะเริ่มโดยการสร้างสะพานที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของเอกภพเท่าที่เราสังเกตได้ มีระยะทางมากกว่า เก้าหมื่น ล้านปีแสง จากนั้นเราจะวางอะมีบาที่ปลายด้านหนึ่งของสะพาน สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนี้จะเดินทางด้วยความเร็ว หนึ่ง ฟุตต่อปี ได้เวลาลุย ในขณะที่เรารอให้โปรตีนหนึ่งตัวก่อตัวขึ้นโดยความบังเอิญ อะมีบาจะเคลื่อนตัวไปตามทางเป็นเวลามากกว่า ห้าหมื่น ล้านล้านล้านปี เพื่อข้ามผ่านทั้งจักรวาล จากนั้นก็วนกลับมา แต่การแข่งขันนี้เพิ่งเริ่มต้นขึ้น อะมีบาเริ่มต้นออกเดินทางอีกครั้ง มันไปถึงอีกฟากหนึ่งของจักรวาลได้สำเร็จ จากนั้นก็หวนคืนกลับบ้าน แต่กลับไม่พบโปรตีนที่ใช้งานได้แม้แต่ตัวเดียว สำหรับการเดินทางครั้งถัดไป เราจะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปหนึ่งอะตอม หลังจากที่เคลื่อนตัวไปอีก ห้าแสนล้านล้านไมล์ อะมีบาส่งเจ้าอะตอมไปแล้ว ได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มันจะกลับมาถึงก่อนที่โปรตีนที่โชคดีของเราจะก่อตัวขึ้นสำเร็จเสียอีก ในความเป็นจริงมันจะต้องเดินทางแบบนี้อีกสิบรอบ จากนั้นก็อีกยี่สิบรอบ และอีกหนึ่งร้อยรอบ จากนั้นก็ หนึ่งพัน รอบ แต่ยังคงไม่มีวี่แววของโมเลกุลที่ใช้งานได้เลย อะมีบายังคงวนเวียนอยู่กับการเดินทางของมัน จนกว่ามันจะลากเอาทุกอะตอมบนโลกนี้ไปหมด และจากนั้นอะตอมทั้งหมดในระบบสุริยะของเราก็หมดไป และจากนั้นดาวเคราะห์และดาวทุกดวงในดาราจักรทางช้างเผือกทีละอะตอมจนหมดสิ้นไป ในความเป็นจริง ขณะที่เรารอให้โปรตีนหนึ่งตัวประกอบตัวขึ้นเอง อะมีบามีเวลามากพอที่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว หนึ่ง ฟุตต่อปี และแบกหนึ่งอะตอมต่อรอบการเดินทาง มันจะขนส่งไปทั่วทั้งจักรวาล มากกว่า ห้าสิบหก ล้านครั้ง ซึ่งเทียบเท่ากับเวลาที่สร้างหนึ่งโปรตีนที่ใช้งานได้โดยความบังเอิญ ทีนี้สมมุติว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้ที่วิวัฒนาการทางเคมีสร้างหนึ่งโปรตีนที่ทำหน้าที่ได้ขึ้นมานั้น แล้วมันมีชีวิตไหม ไม่เลยครับ เรามีเพียงหนึ่งโปรตีน เป็นเพียงแค่การเรียงตัวของกรดอะมิโนที่ไร้ชีวิต เซลล์ที่มีชีวิตตัวง่ายที่สุดเท่าที่เรารู้จัก มีโปรตีนมากกว่า สามร้อย โปรตีนที่แตกต่างกันครับ แต่โปรตีนเป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราว เมื่อคุณพิจารณาถึงเซลล์ที่แท้จริง จำไว้ว่าคุณจะต้องมีคาร์โบไฮเดรต น้ำตาลเชิงซ้อน กรดนิวคลีอิก ดี เอ็น เอ และ อาร์ เอ็น เอ ลิพิด และสารเคมีต่างๆ ที่หลากหลายซึ่งประกอบรวมกันเป็นสภาพที่มีชีวิต และชิ้นส่วนต่างๆเหล่านั้นจะต้องถูกนำมาพร้อมกันในสภาพแวดล้อมระดับจุลภาคในช่วงเวลาเดียวกันครับ จากนั้นแต่ละหน่วยโครงสร้างพื้นฐาน จะต้องถูกประกอบจัดตั้งขึ้นเป็นเครือข่ายเครื่องจักรโมเลกุล ซึ่งจะทำงานควบคุมทุกแง่มุมของชีวิต หากเราไตร่ตรองดูว่ามันยากแค่ไหน ในการสร้างหนึ่งเครื่องจักรโมเลกุล โดยใช้เพียงอะตอมและพลังงานเท่านั้น เราจะสามารถเห็นปัญหาที่ลึกซึ้ง เพราะแม้ว่าคุณมีเครื่องจักรโมเลกุล คุณก็ยังไม่มีสิ่งที่มีชีวิต เครื่องจักรโมเลกุลเหล่านี้ต้องการเครื่องจักรโมเลกุลตัวอื่นๆด้วยครับ และแม้ว่าธรรมชาติจะสามารถผลิตเครื่องจักรโมเลกุลที่จำเป็นทั้งหมดได้ ซึ่งมันก็ยังไม่เพียงพอครับ พวกมันจะต้องอยู่ด้วยกันทั้งหมด ในขอบเขตของพื้นที่ของเยื่อหุ้มเล็กๆ ที่เราเรียกว่าเซลล์ จากความเข้าใจของฉันเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำเพื่อสร้างเซลล์เซลล์หนึ่ง มันจะต้องเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด คุณไม่สามารถทำทีละนิดได้ เพราะทุกอย่างทำงานร่วมกันวนกันเป็นลูป ระดับที่สูงกว่าของการจัดระบบที่อยู่เหนือส่วนประกอบต่างๆของมัน ต้องมีการจัดระบบในส่วนต่างๆของพื้นที่ในเซลล์ มันต้องให้โมเลกุลอยู่อย่างถูกที่ถูกเวลา ดี เอ็น เอ ทำการคัดลอกไปยัง อาร์ เอ็น เอ โพลิเมอเรส ในการทำการคัดลอกจำเป็นต้องหาจุดเริ่มต้นที่ถูกต้องบน ดี เอ็น เอ เพื่อทำการเริ่มคัดลอก อาร์ เอ็น เอ จะต้องเชื่อมต่อกับไรโบโซมที่อยู่ในที่ที่เฉพาะ และโปรตีนที่ถูกผลิตขึ้น จะต้องไปยังที่ที่เฉพาะอีกที นั่นมันแย่มากที่จะอธิบายว่ามันเกิดขึ้นมาโดยความบังเอิญแบบสุ่ม ความเป็นไปได้ที่พวกมันจะมีขึ้นในที่ที่เดียวกัน ในเวลาเดียวกัน เป็นเรื่องที่เหนือจินตนาการเลยเหรอครับ และความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้น ซึ่งอยู่ภายในเยื่อหุ้มเซลล์ที่ห้อมล้อมมัน มันเป็นความเป็นไปไม่ได้อย่างถึงที่สุดเลยเหรอครับ